I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go.
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ผมเจชีอาวันวันนี้เรามาอยู่ที่เซ็นทรัลนะครับ เป็นงานโคราช Street Fight นะครับ วันนี้เรามาไปดูรถซิ่งกัน มีแต่ตัวท็อปโคราชเลยวันนี้เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปดู
お待ちどうさま。喧騒まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで。世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番。 Jump around さうちらの出番。テリヤキ boys in the place to be 見せてやろうオリジナル VIP。
Many, many diamonds dangling. Bag full of money we strangling. Hate me, fry me, bake me, try me. All the above 'cause you can't get in. I don't want no problem because me professional. Make you shake your cats. Thank you. Haters take it personal.
Like a Canada Titan.
เฮ้ยแจ๊สเยอะมากเลยเว้ยแจ๊สแจ๊ส
สาวกฮอนด้า
ครับ
มีตั้งแต่ gen 1ยัน gen ปัจจุบันนะฮะมีตั้งแต่3ดอ4ดอแล้วก็มาเป็น gen ปัจจุบัน นี่
อันนี้เป็น
พาไปดูพาไปดู
สามดอสามดอโอ้
นี่เป็นเครื่อง VTEC นะครับ Honda รุ่นนี้เขาบอกว่าบอเปิดเทคอะไรเทคเปิดโลกเปลี่ยนนะ
นะฮะดูข้างในนะครับสวยงามครับผม
Out with a baseball bat.
Like a 公安局が調査待てばいいぜ即採用インターセプターして国際的犯罪は万歳。ほらハンザーパレルがボム落とすと踊り出す今夜の Four Boys from Far East Coast どうさ最後
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious.
Yeah, ジャパン毎日ドキドキです。ヒートアイランド飛び飛びで燃える用紙でぼちぼちね。玉ねぎで誘うこっちこっちへ。ヒートアップで通りそう。街中滑って乗り込む。めっちゃ借りもんだってシャッフルごちゃごちゃ Fast and Furious。
It's gotta be the shoes, gotta be the furs. That's why ladies choose me. All up in the news, 'cause we so cute. That's why we so huge. Harajuku girls know how I feel. Daily spec, I keep it real. Not a China man, 'cause I ain't from China, man. I am Japan, man.
私は時を好き。
You see Nigo coming out of the black Benz SLR.
私の車素敵。
You wonder where he get that kind of money.
時を好き。
Don't worry about it.
あなたの車素敵。
Let's go. I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious. Wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious.
ช่วงนี้นะคะซื้อสติกเกอร์ได้เลยนะคะ เหลืออีกแค่ไม่กี่ใบแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะมาประกาศผลนะคะรางวัลของผู้สนับสนุนของเราด้วยเยอะแยะมากมายด้วยค่ะ ไปเข้าห้องน้ำค่ะพี่ท็อปมาอยู่ตรงไหนคะพี่ท็อปเรียนเชิญนะคะด้านหน้าบูธกิจกรรมนิดนึงค่ะนะคะทีม staff ของเราค่ะ
โคตรมาครับคันนี้ ยอดครับ very good มากครับคันนี้ดูยางดูขอบยาง ยอด
ด่วนเลยนะคะพี่หมองคอนเน็กค่ะพี่หมองคอนเน็กคะได้ยินไหมเอ่ยพี่หมองอยู่ทางไหนแล้วเนี่ย พี่หมองคอนเน็กนะคะเชิญที่บูธกิจกรรมเลยนะคะ
รถต่อเข้ามานะครับ
ซื้อสติกเกอร์ค่ะซื้อสติกเกอร์นะคะสติกเกอร์ค่ะใบละ100 บาทนะคะสติกเกอร์ใบละ100 บาทค่ะยิ่งซื้อ
จากล้อซิ่งค่ะ
แฮนล้อแม็กค่ะฝันล้อซิ่งนะคะ Zero Performance นะคะ My Style Super Wheel ค่ะ นายจูเนอร์ 6.9 ลิตรค่ะนะคะแล้วก็สุชาติแอร์นะคะแล้วก็สำหรับบูธกิจกรรมภายในงานนะคะก็จะมีบูธกิจกรรมนะคะจากในส่วนของลูคัสออยโปรเฟนเดอร์ค่ะนี่เลยนี่คุณแนทเกษรินนะคะนี่สาวสวยของเราภายในงานนี่เลย
แนทมาแล้วนะครับ
ใครจะดูสีรอบข้างรอดูดับไปเลยนะคะ
ใช่หมดไปเลยนะคะตอนนี้
โอ้โหมาต่างจริงนะคะคนนี้ค่ะมาแล้วนะคะถ่ายภาพได้เลยค่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งค่ะเราจะมาโชว์เซ็กซี่คาวอนะคะกับพี่แนทเกษรินบอกเลยว่าเผ็ดแล้วก็ร้อนมากๆนะคะบอกเลย ฝนตกนี่ยังเอาไม่อยู่เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้ช่างภาพถ่ายภาพกันดีกว่าเนาะ
เชิญได้เลย
เชิญเลยค่ะ
คือคักมากครับ
โอ้โหนะคะ ยังเรียกช่างภาพได้แบบว่า100 คะแนนเต็มเช่นเดิมนะให้ความสนใจมากๆเลยช่วงนี้ค่ะนะคะเดินทางมาถึงแล้วค่ะกับพี่แนทเกษรินนะคะใครอยากถ่ายภาพ
ขออนุญาตเคลียร์ทางนิดนึงนะคะหลบให้รถภายในงานหน่อยนะคะ โอเคเชิญเลย
นะคะของคุณแนทเกษรินนะคะใครที่อยากถ่ายภาพที่เตรียมตัวได้เลยนะบอกเลยว่าวันนี้ลุกเป็นไฟแน่นอนค่ะนะคะกับการ
3, 6, 9, damn, fine. She just suck it to me one more time and roll. Get low, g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 et low. To the window, to the window, to the wall, to the wall. To the sweat drop down my ball. My ball. All these bitches raw. Raw. All these motherfuckers. Motherfuckers. All these Goddamn. Shout it drunk, so fresh, so clean. Can she fuck that question in her ass?
นี่ครับเจ้าของรถนะครับผมนะรีเว่ นี่ตัวจริงฮะตัวจริง
แชมป์โปรซิก 2022 เจอกันวัยรุ่น
ฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อย
อาณาจักรล้อซิ่งจอหอครับ อยู่ โคราชก่อนถึงขนส่งจอหอ 1 กิโล
โอเคครับผม
มีอะไรก็ 0885958220 นะครับ
โอเคครับ
เจอกันวัยรุ่น
ขอบคุณมากครับพี่ชายครับผม
ครับผม
โอ้โห คนลุกวาบเลยทีเดียว
วิดีโอนะอัดไว้เรา
เอาพี่แจ้ใจเย็นๆนิดหนึ่งนะคะ อาการจะออก ถ่ายหน้าพี่แจ้ไว้ด้วยนะคะ ตอนที่ลงวิดีโอจะได้ทำ presentation ได้ค่ะ
เบาได้เบาใช่ไหม โอ้ย
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับพี่ตี้นะครับนะโอ้ย ไปเร็วไปเร็ว
แชทช็อปแล้วก็รวมไปถึง6.9ลิตรนะคะเข้าไปร่วมดูกิจกรรมของเราได้เลยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง ใช่แล้วค่ะ แจกของรางวัลนะคะเดี๋ยวรอทีมงานเก็บของสักครู่สติ๊กเกอร์แจกเรียบร้อยยังคะ บูธด้านล่างมี มีอีกใช่ไหม อ๋อโอเคค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ
ทำอะไรท่าน
ค่ะสำหรับสติ๊กเกอร์ภายในงานนะคะจำหน่ายอยู่ที่ใบละ100 บาทนะคะใบละ100 บาทนะคะสามารถซื้อได้นะคะที่บูธ
โอเคฮะวันนี้ สนุกมากนะเดี๋ยวเราวันนี้เราจบกันแค่นี้นะครับ เราจะไปไหนกันต่อนะฮะ ในรอบหน้านะครับแล้วเราว่ากันครับผม